ร้านกาแฟโกหลอมีทุกอย่างมีให้เลือกกระเพาะปลาขาหมูมันโตกอหยุกไก่ดำสุญญาจีนซาลาเปากองโกขนมจีบมีกาแฟกาแฟก็เป็นแบบโบราณเพราะผมได้ตั้งชื่อว่าโกปีโกปีก็คือกาแฟชาติมาตรฐานสะอาดอร่อยสั่งตามปี้ครับไม่ดีให้กินฟรีไปเลยผมโกหลอร้านกาแฟนะครับสี่แยกวังตอครับอยู่ในวงการร้านกาแฟก็ประมาณสัก40 กว่าปีแล้วจุดเริ่มต้นที่เป็นประกายที่การที่ได้เปิดร้านเพราะว่าผมเป็นคนที่ว่าชอบกินชอบชิมก็มีแม่นะแม่ก็ผลักดันสนับสนุนในการทำของกินคุณที่จะมากินเนี่ยถามว่าแต่ละคนน่ะ9 คน 10 คนก็กินกันเหมือนหรือเปล่าก็กินไม่เหมือนกันนะเขาบอกว่าไปที่ร้านกาแฟโกหลอมีทุกอย่างมีให้เลือกจุดเด่นของร้านก็มีของกินหลายอย่างนะเป็นกระเพาะปลาขาหมูมันโตกอหยุกไก่ดำสุญญาจีนซาลาเปาก็มีอยู่เสียไส้นะฮะมีไส้ครีมไส้ดำไส้หวานหมูแดงหมูสับเนี่ยฮะแล้วก็มีปองโกมีทุกสิ่งทุกอย่างมีขนมจีบมีกาแฟกาแฟก็เป็นแบบโบราณเพราะผมได้ตั้งชื่อว่าโกปีโกปีก็คือกาแฟกาแฟคือมันเป็นดั้งเดิมของคนสมัยก่อนชาติมาตรฐานสะอาดอร่อยมันก็ยังเหมือนเดิมทุกครั้งรสชาติมันก็ไม่เปลี่ยนนะเพราะคนทำคนเดียวไง <laughs> 6 โมงฮะ6 โมงตอนเช้ามาถึง3 ทุ่มฮะเมนูที่ต้องได้กินส่วนมากก็มากินกระเพาะปลามั่งทุกอย่างเนี่ยผมมาก็ต้องกินผมก็ไม่ใช่มาคนเดียวมาทีเป็นครอบครัวก็มาแล้วก็บอกว่าแต่ละคนกินแต่ละอย่างกันการที่ผมทำมันต้องโกก็เป็นสูตรโบราณสมัยก่อนก็ทำกันนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เชื้อยีสต์เชื้อผงฟูผมไม่ได้ใช้พวกนี้นะฮะเชื้อตัวของมันก็เรียกว่าเชื้อมันหมักไว้แล้วก็ทำต่อไปของโกเนี่ยเราทำออกมาใช้เวลาประมาณทักครึ่งชั่วโมงนะฮะนวดแป้งนวดอะไรครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตั้งไว้ประมาณสักไม่นานก็ทอดได้แล้วฮะกรอบฟองมันกรอบนอกนุ่มในนะฮะมันก็จิ้มกับสังขยาเนี่ยโปรโมชั่นในแมนที่กำลังจัดอยู่ตอนนี้ก็มีเกาเหลา2 ถุงก็แถมน้ำ1 แก้วแล้วก็มีโจ๊ก2 ถุงก็แถมชาร้อนนายแมนมีโปรโมชั่นมากมายมีส่วนลดเพียบ